อ่าวันนี้อัปเดตอาการน้องมินเนี่ยน วันนี้เป็นวันที่สามแล้ว จากได้สติกเกอร์มาเยอะๆเนี่ยคงไม่พอแล้ว ก็เลยต้องหาของเล่นนะคะ มาให้น้องมินเนี่ยนได้เล่นด้วย ตอนนี้ก็ไม่อ้วกแล้วนะคะ ไข้ก็ลดลง แต่ว่ายังมีไอเล็กน้อยนะคะ ยังไออยู่ แต่ว่าถ่ายเหลวเนี่ยก็เริ่มดีขึ้น เพราะเมื่อเช้าเนี่ยถ่ายแต่ช่วงเช้า สายๆมาก็ไม่ถ่ายแล้ว ตอนนี้เขาก็มีของเล่นเขาก็จะเล่นของเขาเอง ห้ามไปยุ่งเลย มินเนี่ยนก็จะเล่นของเขา ใครซื้อของเล่นมาให้มินเนี่ยนครับ ใครซื้อของเล่นมาให้น้องมินเนี่ยนครับผมตอนนี้น้องมินเนี่ยนกำลังซ่อมอะไรอยู่
ลองซ่อมรถดูก่อน
หรอ รถมันเป็นอะไรเหรอลูก ทำไมต้อง
รถวันเวนซ่อม
ล้อรถมันพังเหรอครับ
รถรถมันพัง
โอ้ ทำไมมันถึงพัง มันหล่นหรือเปล่าลูก โอ้ มันหล่น
มันหล่นแล้ว
มันใส่ถ่านไม่ได้ใช่ไหมครับ
มันใช้ทานไม่ได้
โอ้โห อ่ะ มาดูซิน้องมินเนี่ยนจะซ่อมได้หรือเปล่า อ่า จะเป็นล้อ เก่งจังเลย เออ เอายางล้อรถใส่ได้เรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็จะเป็นสวนไดโนเสาร์ของมินเนี่ยนใช่ไหม
อันนี้ไม่ไป
มันหลุดใช่ไหมลูก
มันหลุด
มันหลุดแล้ว
รถรถมันพัง
โอ้โห
แล้ว
มันพัง
มัน
อันนี้เป็นสวนไดโนเสาร์ของใครครับเนี่ย
อันนี้ เออเออ
โอ้ อันนี้เป็นสวนไดโนเสาร์ของน้องมินเนี่ยน
อืม
โอ้
ปัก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 
ไดโนเสาร์ชื่อว่าอะไรบ้างครับลูก ไดโนเสาร์ชื่อว่าอะไรบ้างอ่ะ ไม่เอาสติกเกอร์ติดรถเหรอลูก นี่ไงสติกเกอร์ของเราเต็มไปหมดเลย นี่พี่พยาบาลเอามาให้นะคะ ที่จริงมันจะเหลืออีกอันนึง แต่ว่าให้มินเนี่ยนเล่นแค่นี้ก่อน อ่ะ นี่ มีเยอะเลย สติกเกอร์จากพี่พยาบาลนำมาให้ น้องมินเนี่ยนเป็นเด็กดีก็เลยได้สติกเกอร์ใช่ไหมครับ โอ้ แล้วเวลาเสียงรถใหญ่มันขับมันเสียงดังยังไงลูก
อืม
เสียงอะไร โอ้โห
เรารถติด
รถพังอีกแล้วเหรอครับ แบบนี้ต้องได้ซ่อมไหมครับ
เรารถ
ซ่อมอีกแล้ว โอ้โห ซ่อมโดยช่างซ่อมมินเนี่ยนนั่นเอง นี่ อันนี้ก็พามินเนี่ยนเล่นเรียบร้อยแล้ว อันนี้มันต้องเอาใส่แบบนี้ลูก อ่ะ ลองหยิบมาสักอันหนึ่งสิ เอาสีเหลืองแล้วกัน
ปัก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 ่ปัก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 
นี น้องมินเนี่ยนก็จะโยน มันจะเข้าหรือเปล่าไหนลองทำให้ดูสิเนี่ย มันจะเข้าเปล่า หนึ่งสอง ว้าว เลยไปแล้ว ใส่ไม่ได้ <laughs> อ่ะ ใส่เองก็ได้ ตอนนี้กินยาก่อนอาหารไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เหลือกินข้าวเที่ยง แล้วก็กินยาหลังอาหาร ก็จะได้พักผ่อนเหมือนเดิม คุณหมอบอกให้พักผ่อนเยอะๆ จะได้หายเร็วๆ มินเนี่ยนอยากกลับบ้านหรือยังครับ
จะกลับบ้านแล้ว
คิดถึงใครครับ
ไม่ถึงมันเอ๊ะ
คิด
ถึงหน้าฉาย
คิดถึงย่าชายกับคิดถึงใครอีก คิดถึงเพื่อนๆไหม
คิดถึงเพื่อนเพื่อน
คิดถึง teacher ไหม
คิดถึงมีชื่อ
อ่า teacher ไหน teacher มีชื่อว่าอะไรบ้าง teacher อะไรบ้างครับ teacher น้องมินเนี่ยนชื่อว่า teacher อะไรนะ เพื่อนๆอยากรู้จักอ่ะ มีมีกี่คน teacher มีกี่คนลูก มีสองคน คนหนึ่งชื่อ teacher อะไรนะ teacher อะไรเอ่ยจำได้หรือเปล่า เนี่ย teacher กำลังดูอยู่นะเนี่ย คนแรกชื่อ teacher อะไร teacher จอย อีกคนหนึ่ง teacher อะไรลูก
ที่เจอดู
teacher จุ๊บกับ teacher
ที่เจอจอย
อ๋อมีสองคน teacher พา teacher ชอบพาร้องเพลงอะไรนะ
โลโลโลให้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 โลให้โลให้โล
โอ้โห แล้วมันมีท่าด้วยไหมลูก teacher พาร้องแล้วมีท่าทำได้ไหม
ไม่ ไม่
ไม่มีท่าประกอบเลยเหรอ
ไม่มีท่าคอ
อ๋อไม่มีท่าประกอบ โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวคุณแม่เดี๋ยวแม่เอาทิชชู่ให้แป๊บนึง อ่าเมื่อกี้แม่ไปเอาทิชชู่มาให้แล้ว เดี๋ยวให้น้องสั่งน้ำมูกก่อนนะมินเนี่ยนในสั่งน้ำมูกก่อนอ่ะหนึ่งสองสาม สั่งแรงๆ อีกนิดนึง โอ้โห หมดแล้ว เก่งจังเลย นี่ ต้องแหย่จมูกด้วยไหมเนี่ย
ไม่
ต้องแหย่จมูกไหมครับ
ไม
ไหน่ลองดูสิ มันหมดยัง หมดแล้ว อ่า น้ำมูกของหนูหมดแล้วครับ เก่งมากเลย นี่ เล่นคนเดียว เล่นรถคนเดียว รถของหนู คิดถึงเพื่อนๆไหม
ล้อมือเลย
เพื่อน
ล้อมือเลย
เพื่อนเพื่อนชื่อว่าอะไรนะที่โรงเรียนอะ จำชื่อเพื่อนได้เปล่า เพื่อนชื่อว่าอะไรบ้างนะ ชื่อยาอะไรนะ
ร้อน หมดโลแล้ว
รอหมดแล้วมีชื่อมีเพื่อนชื่อว่าอะไรบ้างอะ
มีเพื่อนชื่อว่าการงาด้วย
กายาแล้วก็มีใครอีก
การงานด้วยการงานด้วย
แล้วก็ใครอีก
การงานด้วย
<laughs> แล้วก็ใครอีกคนนึงกะกะอะไร กะตัง
ตาตาตาตังไม่มา
แล้วก็ อ๋อตังไม่มาเพราะว่าอะไรลูก
ตังเป็นไข้
เหรอแล้วแล้วยานินมาไหมคนสวยอ่ะ
ไม่
ยายานินไปไหนคนสวย
ตอนนี้เป็นไข้เหมือนกัน
อยู่บ้านอ้าวเหรออยู่บ้านเหรอ แล้วมินเนี่ยนล่ะมินเนี่ยนทำไมไม่ไปโรงเรียน
ไปโรงเรียนอยู่
เอาไปโรงเรียนที่ไหนล่ะเนี่ยกำลังเล่นรถอยู่เลยทำไมไม่ไปโรงเรียนเพราะว่าอะไร เพราะว่าเป็นอะไรครับ
เป็นวันหยุด
เป็นวันหยุด <laughs> ตัวเองไม่สบายไม่ใช่หรอ
เป็นไข้หาบาย
<laughs> ไม่สบายเป็นอะไรมาครับ
เป็นไข้มา
เป็นไข้มาแล้วเป็นอะไรอีกครับผม
ลูกล้อ ลูกล้อ
<laughs> ไหนสิ
คว่ำเลย
<laughs> คว่ำเลยเหรอ อันนี้ของเล่นใครซื้อมาให้อ่ะ เก่งจังเลยหนูหิวข้าวยังลูก มินเนี่ยนหิวข้าวยังครับ
หิวข้าวแล้ว
อ่ะเรียงเรียงไดโนเสาร์ให้หน่อยเรียงไดโนเสาร์ให้หน่อยครับ นี่อ่ะเรียงไดโนเสาร์เล่นกับเล่นกับรถเลย ไดโนเสาร์ นี่น้องมินเนี่ยนก็มาอัปเดตอาการ ให้ดูนะครับแต่คุณหมอบอกว่าก็เดี๋ยวให้อาการดีขึ้นก่อนค่อยจะให้กลับบ้านเพราะว่า กลัวกลับบ้านไปแล้วเนี่ย หอบจะขึ้นนะคะเพราะว่าไอมีเสมหะเยอะเดี๋ยวมันจะต้องกลับมาที่โรงพยาบาลอีกนะคะก็เลยรอดูคืนนี้ก่อนนะคะว่าหลังจากที่พ่นยานะคะละลายเสมหะไปเนี่ยอาการจะเป็นยังไงนะคะ อ่ะมินเนี่ยนฝากบอกทุกคนหน่อยบ๊ายบายก่อนเดี๋ยวมาเจอกับน้องมินเนี่ยนอีกนะครับถ้าน้องมินเนี่ยนหายแล้วน้องมินเนี่ยนจะรีบไปวิ่งเล่นให้เล
ลูกโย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 ก
ย ใช่ไหมลูก ไหนอาจับพี่ไดโนเสาร์บ๊ายบายให้หน่อย
รถเป็นอะไร
อันนี้บ๊ายบายเพื่อนๆหน่อยอยู่โรงเรียนนี่ไง เนี่ยครับ
รถเป็นอะไร
บ๊ายบายเดี๋ยวน้องมินเนี่ยนจะมาอัปเดตให้ฟังนะครับเดี๋ยววันนี้ปล่อยให้น้องมินเนี่ยน
รถเป็นอะไร รถเป็นอะไร รถเป็นอะไร
เล่นของเล่นของตัวเองก่อนนี่ นะครับ
ปัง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  รถเป็นอะไร
รถพังแล้วใช่ไหมลูก
รถพังแล้ว ไม่ใช่รถพัง ไม่ใช่รถ